สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันตพัฒน์ ศิริอนันต์ม2/4 เลขที่ 3 วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร โดยวิธีการแทนค่าตัวแปรครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาดูข้อที่ 1 กันนะครับ ข้อที่ 1 โจทย์มีอยู่ว่า x ส่วน3ลบ 2y ส่วน5เท่ากับ 1.2 อันนี้ผมกำหนดให้เป็นสมการที่ 1 นะครับ แล้วก็ y ส่วน3ลบ x ส่วน2เท่ากับลบ 1.8 เป็นสมการที่ 2 นะครับ วิธีการทำนะครับ จากสมการที่ 1 นะครับ อันนี้ยังเป็นเศษส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นผมทำให้ตัวส่วนหายไปโดยวิธีการคูณคอรนอ15 นะครับ จะได้เป็น x ส่วน3ลบด้วย 2y ส่วน5อันนี้คูณ15 เข้าไปครับ เท่ากับ 1.2 คูณ 15 จะได้เป็น 15 คูณ 12 ได้ 180 นะครับทศนิยม 1 ตำแหน่งก็จะได้เป็น 18 ตรงนี้จะได้เป็น 5x ลบด้วย 6y ได้แล้วครับ อันนี้เป็นสมการที่ 3 เดี๋ยวผมย้ายข้างหานะครับ ผมขอเลือกเป็นค่า y นะครับ จะได้เป็นลบ 6y เท่ากับลบ 5x แล้วก็บวก 18 เท่ากับ y ลบ 5x บวก 18 หารด้วยลบ 6 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น5ส่วน 6x ลบ 3 นะครับ ได้ค่า y นะครับ เอาค่า y ที่ได้ไปแทนในสมการที่ 2 นะครับ จะไม่สามารถแทนในสมการที่ 1 นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้สมการทั้งสองเป็นจริงนะครับ แทน y เท่ากับ5ส่วน 6x ลบ 3 ในสมการที่ 2 ครับ ผมก็จะได้ว่า5ส่วน 6x ลบ 3 หารด้วย 3 ลบด้วย x ส่วนด้วย 2 เท่ากับลบ 1.8 ตรงนี้ จากหาร 3 อยู่ย้ายไปคูณนะครับ ต้องกลับเศษเป็นส่วนจะได้เป็น1ส่วน3 5ส่วน 6x ลบ 3 แล้วคูณด้วย1ส่วน3ลบ x ส่วน2ลบ 1.8 ตรงนี้ผมจะแจก1ส่วน3เข้าไปนะครับ จะได้เป็น5ส่วน 6x คูณด้วย1ส่วน3ลบด้วย3คูณด้วย1ส่วน3ลบ x ส่วน2เท่ากับลบ 1.8 ครับ ตรงนี้5ส่วน 6x คูณด้วย1ส่วน3ผมก็จะคูณเข้าไปนะครับจะได้เป็น5ส่วน 18x ลบด้วย3ต่อ3หมดครับลบด้วย1ครับ แล้วก็ลบด้วย x ส่วน2เท่ากับลบ 1.8 ตรงนี้ผมก็จะย้ายจากลบ1ไปบวกทางนู้นจะได้เป็น5ส่วน 18x ลบ x ส่วน2ลบ 1.8 บวก1จะได้เป็น ลบ 0.8 5ส่วน 18x ลบ x ส่วน2ทำส่วนให้เท่ากันครับ ก็จะได้ว่า5ส่วน 18x ลบด้วย 9x ส่วน 18 เท่ากับลบ 0.8 ตรงนี้ได้เป็นลบ 4x ส่วน 18 เท่ากับลบ 0.8 ครับ แล้วก็ 18 มันหารอยู่ย้ายฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นคูณจะได้เป็นลบ 4x เท่ากับ 18คูณ8ได้144นะครับแล้วก็ทศนิยม1ตำแหน่งก็จะกลายเป็นลบ 14.4 ดังนั้น x ที่ได้ก็คือ 3.6 ครับ ตรงนี้ผมตัดลบทิ้งนะครับ ได้แล้วครับ x ครับ จากนั้นพอได้ค่า x แล้วก็เอาค่า x เนี่ย ไปแทนในสมการตรงนี้ครับ ก็ได้เป็น y เท่ากับ5ส่วน6 x ก็คือ 3.6 ลบด้วย3นี่ได้เป็น 6 1 6 0.6 6คูณ5 30 30ทศนิยม1ตำแหน่งก็จะกลายเป็น3ลบ3เท่ากับ0ครับ y ได้เป็น0ครับคำตอบข้อนี้ก็คือ 3.6 กับ0ครับเขียนในรูปคู่อันดับนะครับเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ